สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับนะในแฟนเพจนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ และก็ในช่อง YouTube นะครับ Krunan Channel นะครับ วันนี้กับผมนะครับโดยครูอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนั่นก็คือเป็นผู้สอนนะครับภาษาอังกฤษนะครับ สอนวิชาภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ สำหรับชั้นป .สี่ นะครับ วันนี้ตอนนี้ที่ผมทำคลิปก็คือทั้งชั้นป .สี่ และก็ชั้นม .สาม นะครับ ทำได้สองคลิปนะครับตอนนี้ วันนี้เรามาดูใน ชั้นป .สี่ กันก่อนนะครับนะ เป็น episode ที่ แปดสิบห้า แล้วนะครับ ก็คือหน้าที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ มีคำสั่งบอกว่าเป็นแบบฝึกหัดนะครับนะ หน้านี้เป็นแบบฝึกหัด Read the text, choose the right words and the right them and write them on the lines นะครับ ก็คือให้เขียนนะครับ ให้อ่านก่อนนะครับ อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วก็ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็เขียนลงไปในเส้นนะครับ ในเส้นประ นี่ก็คือตัวอย่างนี้นะครับ คือเติมคำลงไปในช่องว่างนั่นเองแต่พูดง่ายๆนะ แต่ว่าคุณครูแปลให้มันตรงกับคำสั่งที่เขาเขียนมาให้นะครับนะ choose แปลว่าเลือกนะครับนะ text แปลว่าข้อความนะครับ right word แปลว่าคำตอบที่ถูกต้องนะครับ write them ก็คือเขียนคำศัพท์เหล่านั้น on the line ก็ลงบนเส้นนี้นะครับ มีให้เลือกอ่า กี่ตัวนะครับ น่าจะสองหรือสามตัว สามตัวนะครับ ให้เลือกสามข้อ Where นะครับจุดจุดจุด you buy your food นะครับ Where do you buy your food? อันนี้เทคนิคการสอนของครูอภินันท์นะครับ ที่เคยไปสอนนักเรียนในห้องนะครับนะนักเรียนน่าจะจำได้นะลูกนะ ก็คือการตั้งประโยคคำถามเหล่านี้นะครับ จะเอา verb อะไรมาเป็นกริยาช่วยนะครับเนี่ยจะเอา verb to have หรือว่า verb to be หรือว่า verb to do เนี่ยให้สังเกตตรงที่ในประโยคนี้มีคำอะไรอยู่ ประโยคนี้คือมีคำกริยาอยู่นะครับ คือคำว่า buy เมื่อมีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับจำง่ายๆอย่างนี้เลย ถ้ามีคำ adjective อยู่ให้เอา verb to be มาช่วย หรือถ้ามีกริยาช่อง สาม นะครับนะเป็น verb to have นะครับ เพราะต้องคู่กับ verb to have นะครับกริยาช่อง สาม ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ verb to do นะครับ Where do you buy your food? โอเคนะครับ นี่เป็นกฎไวยากรณ์เบื้องต้นนะครับ ไม่ได้แปลให้นะครับ ก็แปลว่าคุณไปซื้ออาหารของคุณที่ไหนนะครับ มาข้อที่สองมีข้อ choice ให้เลือกอ่านะครับ เดี๋ยวคลิกข้อ choice ขึ้นมานะครับ มี or มี too แล้วก็มี so Most people go to a market นะครับ a supermarket คนส่วนมากนะครับไปที่ตลาดนะครับ หรือไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอืมอาจารย์แปลแปลให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเติมคำไหนครับ เติมคำว่า or ครับ แปลว่าหรือนะครับนะครับ คนส่วนมากจะไปตลาดหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ to แปลว่าไปถึงนะครับ ไม่ถูก so แปลด้วยเหมือนกันก็ไม่ถูก หรือว่าแปลว่าดังนั้นนะครับมันคำที่ถูกคือ or นะครับ or มาเติม โอเคนะครับ ไปต่อ Lots of supermarkets have other things จุดจุดจุด like books, toys ให้เติม สาม ตัวคือให้เติมว่า some and แล้วก็ให้เลือกนะครับ ให้เลือก too นะครับให้เลือก ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนมากเลยจะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เช่นนะครับ like books เนี่ยก็คือเช่นนะครับ หรือว่าเหมือนกับหนังสือ เช่นหนังสือนะครับ like book เช่นมีหนังสือมี toys มีของเล่น ตอบอะไรครับ some บ้าง and และ too ด้วยเหมือนกัน ทุกๆซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีด้วยเหมือนกันนะครับ too นะครับ เลขสามไม่ต้องใส่เข้าไปนะ เวลาตอบ แต่นี่คุณครูลอกมานะครับ ไม่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไหนก็จะมีหนังสือมีเครื่องอมีของเล่นด้วยเหมือนกันนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ข้อที่สี่มีกี่ข้อครับเนี่ยมีห้าข้อเองครับนะ ไม่ไม่ไม่ยาว เดี๋ยวคลิกสัญญาณได้ขึ้นมาช้านิดหนึ่งนะครับ You can park your car in the car park จุดจุดจุด the supermarket นะครับนักเรียนลองแปลในใจดูนะครับเพราะคุณครูไม่ได้แปลให้ คุณสามารถนะครับ park กับ park ตัวนี้นะครับ park ตัวนี้เป็นกริยานะครับนะ คุณสามารถจอดนะครับเป็นกริยาจอดรถยนต์ของคุณในลานจอดรถนะครับ car park นะครับ car park ตัวนี้แปลว่าลานจอดรถ จุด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  the super the supermarket เป็นดูแล้วจุดจุดจุด the นะครับ คุณสามารถจอดรถที่ลานจอดรถยังไงกับซูเปอร์มาร์เก็ตครับ outside อยู่ด้านนอก next ถัดไป where ที่ซึ่งนะครับคำตอบที่แปลแล้วที่ที่น่าจะถูกสองข้อคือ outside กับ next แต่มีถูกอยู่ข้อเดียวแน่นอนนั่นก็คือ outside นะครับ outside the supermarket ด้านนอก supermarket next ถัดไปนะครับ ถัดไปจาก supermarket เนี่ยต้องตามด้วย to นะครับ next to the supermarket นะครับ ต้องมี to มาด้วย next เฉยๆ ไม่ถูกนะครับนะ ก็เลยตอบ outside ข้อนี้ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ไปข้อที่ห้าต่อ Some supermarket supermarket supermarkets นะครับ supermarket อ่านภาษาอังกฤษต้องอ่าน supermarket นะครับนะ อ่านเร็วๆนะครับนะภาษาไทยเรา supermarket นะครับ Some supermarket supermarkets ออกเสียงยากกันนะ จุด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  a cafe นะครับคาเฟ่มันจะมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ แต่อาจารย์ไม่มีในแป้นพิมพ์นะครับ เลยไม่ได้ทำไว้ Where you can buy a drink นะครับ ให้เติม have having have แล้วก็ got นะครับ ตอบอะไรครับข้อนี้แล้วข้อแล้วตอบอย่างอื่นผิดเพราะอะไรครับซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับ have นะครับเป็นพหูพจน์นะครับเติม s have แปลว่ามีนะครับ มีคาเฟ่ where ตัวนี้นะครับอยู่ในประโยคนะครับ ถือว่าอยู่ในประโยคนี้ประโยคเดียวกันนะครับนะ ไม่ได้ขึ้นต้นประโยค ถ้าขึ้นต้นประโยคนี้เป็นตัวใหญ่ ดับเบิลยู เอช question นะครับ อยู่ในประโยคเรียกว่า relative pronoun นะครับ คือทำหน้าที่เป็นนะครับสัมพันธสรรพนามนะครับทำหน้าที่เชื่อมนะครับ แปลว่าที่ซึ่งนะครับ มีกาแฟที่ซึ่ง you can buy a drink คุณสามารถซื้อเครื่องดื่มได้นะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ Having ไม่ได้นะครับนะ ต้อง have got ก็ไม่ได้นะครับ got เนี่ยต้องมี have got นะครับ ต้องใช้ว่า have got ถึงจะได้ โอเคครับ น่าจะจบอ๋อมีอีกข้อหนึ่งข้อ หก You can put your bags in the car จุดจุดจุด go home นะครับ ให้เติมคำว่า ให้ตอบคำว่า and นะแล้วก็ because แล้วก็ but อันนี้เอาคำแปลนะครับนะประโยคนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวหลักไวยากรณ์เลย เอาคำแปล You can put your bags คุณสามารถที่จะนำนะครับกระเป๋าต่างๆของคุณนะครับ ที่ซื้อสินค้ามานั้นเอ่อไม่ไม่เกี่ยวกับซื้อสินค้านะครับทุกทีนะครับนะไม่เกี่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนั้น คือกระเป๋านะครับ กระเป๋าของคุณเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในรถนะครับ จุดจุดจุด go home นะครับ ตอบอะไรดีครับ ตอบ and ครับ และก็กลับบ้านได้เลยนะครับ because เพราะว่ากลับบ้านไม่เกี่ยว เอากระเป๋าใส่ในรถเพราะว่ากลับบ้านไอ้ภาษาไทยยังพอฟังได้นะ แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ and นะครับ และกลับบ้าน but ก็ไม่ได้นะครับ จบ episode ที่ แปดสิบห้า เลย โอเคครับ วันนี้กับผมทำคลิปมา ห้า คลิป เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ แปดสิบหก นะครับ เป็นคลิปเป็น episode ที่ แปดสิบหก นะครับ ไม่ใช่คลิปที่ แปดสิบหก นะครับ เป็นคลิปที่ หก นะครับนะก็เป็นแบบฝึกหัดล้วนๆนะครับ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจชมคลิปของผมนะครับ และที่ สำคัญไปกว่านั้นคือคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ทั้งในแฟนเพจนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูพี่นันฟรี ที่ท่านกำลังชมไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะครับ ที่อักษรวิ่งเนี่ยนะครับ เรียนภาษาอังกฤษกับครูพี่นันฟรีเนี่ยนะครับ และก็ที่ในช่อง krunan Channel นะครับ ตามที่ปรากฏที่หัวมุมด้านบนเนี่ยนะครับนะ K R U N A N Krunan Channel นะครับ นี่คือช่อง YouTube นะครับนะ ชื่อช่อง Krunan Channel เนี่ยท่านกดเข้าไปใน Google Search นะครับ ก็คือในการค้นหานั่นเองนะครับ เขียนว่า Krunan Channel อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเจอเลย โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ใน episode ที่ แปดสิบหก ครับ สวัสดีครับ